สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูใบไม้สีเขียวเสื้อสีเหลืองทำให้สดใสขึ้นบ้างไหมครับหรือทำให้ปวดหัวทำให้ปวดหัวผมก็จะเปลี่ยนใหม่
เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
ท่านผู้ชมครับ มีกันแล้วหรือยังหนังสืองานเขียนของผมเล่มนี้ทำการค้า-อยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไรร่ำรวยหลายท่าน คอมเมนต์มาถามในเพจอาจารย์บ้านนี้เป็นอย่างไรบ้างเอาอยู่มากี่ปีอยู่มา20 ปีไม่ต้องถามครับถ้าท่านใดอยากรู้ว่าบ้านนี้เป็นอย่างไรบ้างหนังสือเล่มนี้มีคำอธิบาย อาจารย์กำลังจะเลือกซื้อบ้านเนี่ยระหว่างหลังนี้เลขที่เท่านี้หลังนั้นเลขที่เท่านั้นหลังไหนดีเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านครับวันนี้เล่มนี้เล่มเดียว320 บาทแอดไลน์ไปที่ข้างบนนะครับถ้าซื้อเล่มนี้เล่มเดียวนะครับแต่ถ้าต้องการซื้อทั้งชุด1ชุด11เล่ม11เรื่องราคา1080นะฮะก็คือ 1,080 บาทถ้าซื้อทั้งชุดนะครับแอดไลน์ไปที่สมเจตแสง และนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องของทะเบียนรถ10ชุดหมายเลขทะเบียนที่ใช้แล้วทำให้ชีวิตถดถอย มาเริ่มต้นกันที่ชุดที่1ครับหมายเลข8512หากว่าเลข85สลับเป็น58หรือ12สลับเป็น21 2ชุดนี้อยู่ด้วยกันและสลับกันไปแต่ถ้า8ไปสลับกับ2 5ไปสลับกับ1อันนี้ไม่ใช่หมายเลขชุดนี้ผลรวมเป็น16ครับหมายเลข6เนี่ยดาวศุกร์ดาวศุกร์คือความสุขความสมหวังความรักซึ่งเป็นธาตุน้ำและหมายเลข1เป็นความร้อนเป็นความแรงเป็นธาตุไฟ2หมายเลขมาเจอกันและหมายเลขประกอบ8กับ5นะครับถ้าเรียนให้ท่านเห็นภาพก็คือ8เนี่ยเป็นสีดำ5เนี่ยเป็นสีขาวเกิดแรงปะทะ1กับ2ปะทะกันอีก1เป็นไฟ2เป็นน้ำดังนั้นหากท่านใดใช้ทะเบียนรถชุดนี้ชีวิตของท่านจะพลิกผันไปเลยจากที่กำลังรุ่งๆกำลังดีๆพลิกผันถอยหลังลงคลองนี่เป็นชุดหนึ่งที่ผมเรียนแนะนำว่าถ้าไม่อยากให้ชีวิตของท่านต้องถดถอยชีวิตเต็มไปด้วยของเก่าเต็มไปด้วยเรื่องราวเก่าๆที่คาราคาซังอย่าใช้หมายเลขชุดนี้ครับ แต่ในขณะเดียวกันหมายเลขชุดนี้ใช้ได้ดีสำหรับท่านที่ทำธุรกิจรับซื้อของเก่าขับรถคันนี้ไปพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีตู้เย็นเก่ารถไถเก่ารถถังเก่าภรรยาเก่าไม่ใช้แล้วมาขายได้ท่านใช้หมายเลขนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ชุดที่2ครับ8333หมายเลขชุดนี้บวกรวมได้เท่ากับ17หมายเลข8333ถ้าสลับกันเช่นเป็น3833หรือ3383 3338ทั้งหมดทุกตำแหน่งภายใต้ผลรวมเท่ากับ17หมายเลข17เนี่ยคือความผิดหวังและหมายเลข8กับหมายเลข3เป็นการพลิกผันโดยกระทันหันดังนั้นถ้าท่านใช้ทะเบียนรถชุดนี้และชีวิตกำลังจะไปได้ดีสิ่งที่จะสมหวังไม่มีเลยมีแต่เรื่องผิดหวังผิดหวัง แต่หากว่าท่านใดที่ทำงานแข่งขันเช่นทำธุรกิจประมูลหรือธุรกิจใดก็ตามที่มีการแข่งขันสูงและมีอัตราการพลิกผันตลอดเวลาท่านใช้ทะเบียนรถชุดนี้จะดีครับ ชุดที่3 6318 ถ้า 6 ไปคู่กับ 8 หรือ 6 คู่กับ1นะ6กับ 8 หรือ 6 กับ 1 สลับกันทุกตำแหน่ง 4 หมายเลขนี้ภายใต้ผลรวมเท่ากับ 18 หมายเลข 18เนี่ยคือความลับครับมี 6 มี 3 6 คือทรัพย์สิน 3 คือตัวบั่นทอนทรัพย์สิน แล้วก็มี 1 กับ 8 อยู่ข้างในการใช้หมายเลขทะเบียนรถชุดนี้จะทำให้วิถีชีวิตของท่านเกิดการผิดพลาดเกิดไปพบกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้คาดคิด เช่นไปเจอคนหนึ่งถูกใจแล้วไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ฝั่งนู้นก็เรียกร้อง หวานอมขมกลืน ต้องอยู่ตรงกลางที่ต้องพยายามปิดกั้นปิดบังไม่ให้คนรักของท่านรู้ เป็นความทุกข์ความยากที่ทำให้ชีวิตของท่านมีการถดถอยนะครับ ชุดที่ 4 ได้แก่หมายเลข 6372 อันนี้ผลรวมเป็น 18 เท่ากัน เฉพาะ 63 ถ้าเปลี่ยนเป็น 36 72 ถ้าเปลี่ยนเป็น 27 และเลขนี้ประกบกันถือว่ามีผลเสียที่ทำให้ชีวิตถดถอย แต่ถ้าหมายเลข 4 หมายเลขนี้สลับตำแหน่งกันไปเป็น 6723 อันนี้ไม่ใช่ ผลรวมยังคงเป็น 18 เหมือนเดิม63เนี่ยครับกับ 72 ตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านเกิดหนี้สิน ซื้อรถคันนี้มาคาดการว่างานจะเติบโตพอเอาเข้าจริงนอกจากงานไม่มีการเติบโตแล้วงานยังถดถอย ต้องแบกภาระหนี้สินไม่สามารถจะบอกกับคนรอบข้างได้ เพราะอย่างที่ผมเรียนหมายเลข 18เนี่ยคือความลับ ชุดที่ 5 ได้แก่ 3574 3553 4774 สลับกันแบบนี้เท่านั้นถึงจะส่งผลเสียให้ชีวิตมีการถดถอย ผลรวมเป็น19 19เนี่ยคือความร้อนความแรงครับ 35 ส่งผลให้ท่านต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง 74 คือการเดินทาง การใช้ทะเบียนรถชุดนี้ส่งผลให้ท่านต้องเดินทางบ่อยทำงานหนักหาคนที่ช่วยงานไม่ได้แม้งานจะมาดีแต่ศักยภาพความสามารถของตัวเองไม่สามารถบริหารงานให้ก้าวหน้าได้เหมือนวนเวียนพายเรือในอ่างจึงมีความรุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลา ชุดที่ 6 ได้แก่ 3799 เลขชุดนี้สลับกันทุกตำแหน่งนะครับจะเป็น 3997 ได้หมดผลรวมเป็น 28 เลข 28 เนี่ยคือความหนักหน่วง 37 ตรงนี้จะเป็นการพลิกผันแล้วก็ 99 โดยเฉพาะ 9 ต่อกับ 7 นะครับจะทำให้เกิดการพลิกผันที่ทำงานไม่ได้เต็มที่เมื่อท่านใช้หมายเลขทะเบียนชุดนี้จะมีภาระใหญ่เป็นภาระที่ท่านต้องแบกต้องหามต้องต่อสู้ไปเงินทองความสำเร็จก็ไม่ได้มาตามเป้าหมาย ชุดที่ 7 3098 ชุดนี้ครับถ้าสลับกันไปเป็น 3908 หรือ 3809 ผลรวมเท่ากับ 20 20 นั้นน่าชื่นอกตรมประกอบ 30 ประกอบ 98 ทำงานสิ่งใดก็ตามมักจะได้แต่หน้าแต่ไม่ได้ตังค์บางทีทำงานหนักส่งของไป 3-4 เที่ยวเขาบอกว่าตะไว้ก่อนยังไม่จ่ายตังค์ไอเราจะไปทวงเขาก็กลัวเขาโกรธหรือบางทีเราไปทวงเขาก็โกรธเอาจริงๆแล้วก็พานไม่สั่งของเราไม่สั่งไม่ว่าเงินเก่าก็ไม่จ่ายดึงทีดังหนักนี่คือพลังความหมายของเลขชุดนี้ครับ ชุดที่ 8 8 8 2 3 หรือ 8 3 2 8 ผลรวม 21 คือการปะทะ 2 คือน้ำ 1 คือไฟ การใช้หมายเลขชุดนี้ที่มี 83 มี 28 ที่มี 88 มี 23 88 ทำให้นอนดึกโอกาสที่จะนอนได้เร็วๆเป็นไปได้ยากถ้ามี 83 ทำให้เกิดการพลิกผันดังนั้นการใช้รถนี้ครับต้องวิ่งงานตลอดเวลามีปัญหาที่ต้องแก้ไขไม่จบไม่สิ้นแล้วเงินทองก็จะมาลำบากเป็นอีกชุดหนึ่งที่อาจจะทำให้ชีวิตของท่านถดถอย ชุดที่ 9 ได้แก่ 1399 สลับกันทุกตำแหน่งหรือเป็นหมายเลข 4 ตัวนี้สลับกันทุกตำแหน่งภายใต้ผลรวม 22 หมายถึงความแปรปรวนและไม่แน่นอนส่วนหมายเลข 13 เป็นเรื่องจุกจิกและหมายเลข 99 คือการเดินทางการเดินทางจะพบเรื่องจุกจิกวุ่นวายเดินทางมาครึ่งทางเอาต้องกลับไปหยิบของอันนี้พอหยิบของอันนี้ลืมของนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตของท่านเกิดการถดถอย และชุดสุดท้ายครับชุดที่ 10 ได้แก่หมายเลข 9716 สลับกันเป็น 9617 อะไรก็ตามภายใต้ผลรวม 23 หมายเลข 23 เนี่ยเป็นหมายเลขลองของการใช้รถคันนี้ถ้าชีวิตของท่านเคยสบายท่านจะเจอความลำบากลำบากลำบากอย่างถึงที่สุดเมื่อลำบากเต็มที่แล้วก็จะมีโอกาสดีดขึ้นมาประสบความสำเร็จแต่อย่างที่ผมเรียน 23 คือเลขลองของส่วนใหญ่คนที่ใช้หมายเลขทะเบียนนี้ภายใต้เลขประกอบ 4 ตัวนี้มักจะทนไม่ได้ นี่คือ 10 ชุดหมายเลขทะเบียนใช้แล้วชีวิตของท่านจะถดถอย ซึ่งอย่างที่ผมเรียนหมายเลขทุกหมายเลขไม่มีหมายเลขใดดีที่สุดไม่มีหมายเลขใดเลวร้ายที่สุดหากว่าท่านมีหมายเลขทะเบียนตามที่ผมกล่าวแล้วปรากฏว่าชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดท่านไม่ต้องไปวิตกครับนั่นแสดงว่าดวงชะตาของท่านกับหมายเลขสัมพันธ์กันดีทุกอย่างในโลกนี้สิ่งหนึ่งสิ่งเกิดมาซึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งดังนั้นเมื่อหมายเลขทุกหมายเลขไม่มีข้อดีข้อเสียหมายเลขทุกหมายเลขจึงจะส่งผลดีกับบุคคลบางคนขอได้รับความขอบคุณจากผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตน์ แสงคำณเวียงกำพู